จะพูดถึงเรื่องของ ให้เรารักษาท่าทีเสมอในการ พร้อมที่จะฟังเสียงของพระเจ้า นะ การฟัง มันเป็นกุญแจ กุญแจสำคัญ ที่จะนำไปสู่การได้ยิน คุณเคยเจอคนที่ ไม่สนใจฟังเอาแต่ถามไหมคะ แล้วคนที่เอาแต่ถามแล้วก็ไม่ยอมฟังคำตอบ เลยคุณเคยเจอคนแบบนี้ไหม เป็นเรื่องยากที่ต้องคุยกับคนที่ไม่ยอมรับฟังอะไร ข้าพเจ้ามั่นใจว่า พระเจ้าเองก็เหมือนกัน พระเจ้าจะไม่ยอมเสียเวลาพูดกับคนที่ ปิดหู อยู่ตลอดเวลา หากเราไม่อยากฟังเสียงของพระเจ้า พระเจ้าก็จะพูดกับคนอื่น ที่เขาคอยเงี่ยหู พร้อมที่จะฟัง พระสุรเสียงของพระองค์ ฮีบรูบทที่ห้าข้อสิบเอ็ดเตือนเรานะคะว่า เราอ่ะอาจจะพลาด ที่จะเรียนรู้หลักของ การมีชีวิตแห่งความสมบูรณ์ ถ้าเราไม่มีท่าทีที่พร้อม จะฟังเสียงของพระเจ้า เรื่องเกี่ยวกับพระองค์นั้นมีมาก และยากที่จะอธิบายเข้าใจได้เพราะว่าท่านทั้งหลายก็ได้กลายเป็นคนหูตึง ในฝ่ายวิญญาณเสียแล้ว กระทั่งเฉื่อยชาที่จะเข้าใจฝ่ายวิญญาณ อยู่ในฮีบรูบทที่ห้าข้อสิบเอ็ดนะคะ ท่าทีที่พร้อมจะฟังเสียงพระเจ้า มันจะช่วยให้เราเป็นคนที่ไม่หูตึง จนไม่ได้ยินสิ่งต่างๆเราไม่ควรมีกรอบความคิดแบบ อยากฟังเสียงของพระเจ้าเฉพาะเวลาต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์เท่านั้น แน่นอนเราย่อมพร้อมที่จะฟังเสียงอยู่แล้วในยามที่เราเจอปัญหา แต่พี่น้องคะพระเจ้าต้องการพูดกับเราตลอดเวลา เราจึงต้องมีหู ที่พร้อมเสมอ ที่จะฟังเสียงของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน วันนี้ข้าพเจ้านั่งลงที่หน้าคอม พร้อมที่จะเริ่มเขียนหนังสือ ทันใดนั้น ข้าพเจ้าก็สัมผัสได้ว่าพระเจ้ามาพูดกับข้าพเจ้าว่า ลูกเอ๋ย จงใช้เวลาสักช่วงหนึ่งเพื่อรอคอยเรา ข้าพเจ้ารอช่วงสั้นๆนั้น แล้วจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะโทร และพระเจ้าก็มาพูดกับข้าพเจ้าอีก อย่างอ่อนโยนว่า เรา ไม่ได้บอกให้เจ้าใช้โทรศัพท์นะ แต่เราบอกให้เจ้า เฝ้ารอคอยเรา เนื้อหนังของเรา เต็มไปด้วยพลังงาน จนบางครั้งนะคะพี่น้อง มันเป็นเรื่องยากมากเลย ที่เราจะไม่หยิบโทรศัพท์ มันเป็นเรื่องที่ยากมากเลย ที่เราจะอยู่นิ่งๆเฉยๆเราจะต้องสร้างนิสัยใหม่ ในเรื่องที่สำคัญแบบนี้นะคะ ข้าพเจ้าจึงเฝ้ารอคอยพระเจ้าอย่างเงียบๆอยู่ช่วงหนึ่ง พระองค์จึงเริ่มตรัสกับข้าพเจ้าเรื่องทูตสวรรค์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลย พระเจ้าทรงนำให้ข้าพเจ้าเปิดดูพระคัมภีร์หลายข้อ สุดท้ายข้าพเจ้าก็ได้รับบทเรียนสั้นๆ เรื่องฤทธิเดชและการงานของทูตสวรรค์ พระเจ้าทรงมีเหตุผลสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์กระทำ และข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์อยากให้ข้าพเจ้ารู้ว่าทูตสวรรค์นั้นคอยทำงานช่วยเราอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าต้องยอมรับว่า ไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลย ไม่เคยนึกถึงมานานแล้ว คุณอาจจะถามว่า อาจารย์ อาจารย์จะแน่ใจได้ยังไงว่า พระเจ้ากำลังพูดกับอาจารย์จริง ไม่ใช่ความคิดของอาจารย์เอง คำตอบก็คือ ข้าพเจ้ามีสันติสุข ในสิ่งที่ข้าพเจ้าได้รับอยู่นั้น ภายในข้าพเจ้ารับรองว่าใช่ วิญญาณของข้าพเจ้ายืนยันว่า สิ่งนั้นมาจากพระเจ้าจริง เรารับรู้สิ่งต่างๆเกี่ยวกับพระเจ้าทางวิญญาณ ไม่จำเป็นจะต้องใช้สมองเท่านั้น ข้อมูลต่างๆเข้ามาสู่เราผ่านทางความคิด นะและการสำแดงจะเข้าสู่วิญญาณของเรา ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ก็มีบางครั้งนะคะ ที่ข้าพเจ้าเฝ้าคอยพระเจ้า และได้ยินเสียงที่มันคล้ายคลึง กับเสียงของพระเจ้า มันคล้ายมากเลยกับเสียง แต่วิญญาณภายในของข้าพเจ้าบอกว่าไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เสียงของพระองค์ เราควรจะรู้จักพระลักษณะของพระเจ้า เพื่อที่จะรู้ว่า สิ่งใดกันแน่ที่มาจากพระเจ้า และสิ่งใดไม่ใช่ เรารู้ว่าพระเจ้าอ่อนสุภาพ ไม่หยาบคาย ไม่รุนแรง ไม่ฉุนเฉียว ไม่บีบคั้น ในมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตัวอย่างเช่นในตอนที่ข้าพเจ้ายกโทรศัพท์ขึ้นและพร้อมจะโทรออก พระเจ้าไม่ได้โกรธฉุนเฉียวหรือตะโกนใส่ น้ำเสียงพระองค์ยังคงสุภาพอ่อนโยน พระเจ้าเข้าใจธรรมชาติของเรา พระองค์รู้ดีค่ะว่า เราไม่ได้ตั้งใจจะดื้อหรอก แต่มันเป็นเพราะเนื้อหนังของเรา อยากจะทำโน่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาต่างหาก ไม่ตั้งใจจะดื้อจริงๆ แต่เป็นเรื่องเนื้อหนัง พระลักษณะของพระเจ้ามีหลายอย่าง พระลักษณะบางอย่าง ก็น่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่าพระลักษณะอีกอย่าง เช่น พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ พระเจ้าทรงสัตย์จริง พระองค์เต็มไปด้วยความรัก ทรงมีพระเมตตา อดทนนาน ยุติธรรมเที่ยงตรง และพระองค์ซื่อตรงยิ่งนัก และอีกหลายๆพระลักษณะที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ถ้าข้าพเจ้าคิดว่าพระเจ้าบอกให้ข้าพเจ้ายอมแพ้กับบางเรื่อง เพราะมันยุ่งยากเกินไป ข้าพเจ้าก็จะสงสัยขึ้นมาว่าหืม ถ้อยคำนี้มาจากพระเจ้าหรือเปล่า เพราะข้าพเจ้ารู้ดีว่าพระลักษณะของพระเจ้าคือความสัตย์ซื่อ พระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าถ้าเราไม่มีความซื่อสัตย์ พระเจ้าก็ยังคงทรงอยู่ซึ่งความซื่อสัตย์ นะคะในสองทิโมธีบทที่สองข้อสิบสาม ดังนั้นจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่พระเจ้าจะบอกให้ข้าพเจ้ายอมแพ้อะไรง่ายๆอย่างรวดเร็วค่ะ เวลาข้าพเจ้าไปซื้อของแล้วกลับมาบ้านพบว่ามันมีของบางชิ้นที่ข้าพเจ้าไม่ได้ซื้ออ่ะแต่มันดันติดมาด้วย ข้าพเจ้าอาจจะคิดไปว่าอืมพระเจ้าอวยพรแน่ๆเลย ได้มาฟรีๆนะเนี่ย ข้าพเจ้าจะรู้ได้เลยว่าสิ่งนี้ ไม่ได้มาจากพระเจ้าอย่างแน่นอน เพราะพระลักษณะพระเจ้าก็คือพระองค์น่ะซื่อสัตย์ พระเจ้าจะไม่มีทางเอาของที่ไม่ใช่ของของเรา นะที่เรายังไม่ได้จ่ายเงินใส่มาด้วยและเราก็ไม่ควรจะทำแบบนั้นค่ะ ข้าพเจ้าเองเพิ่งจะซื้อรองเท้าใหม่ มาสองคู่แล้วก็กระเป๋าอีกหนึ่งใบที่มันเข้ากับรองเท้าคู่นี้มากๆพอข้าพเจ้ากลับถึงบ้านก็พบว่าพนักงานน่ะหยิบรองเท้ามาใส่ให้ถึงสองคู่พร้อมกับกระเป๋าถืออีกสองใบ ที่มันเข้ากับรองเท้าอย่างละคู่ แต่เก็บเงิน แค่กระเป๋าเพียงแค่ใบเดียวและรองเท้าใบเดียวคู่เดียว ข้าพเจ้าจะต้องจ่ายราคา เพื่อจะซื่อสัตย์ ในการที่จะนำกระเป๋ากลับไปคืน ทั้งเสียเวลาด้วยแล้วก็เสียน้ำมันด้วย แต่ข้าพเจ้ารู้ดีว่าความซื่อสัตย์ เป็นหนทางแห่งพระพร ความซื่อสัตย์ เป็นหนทางของพระเจ้า พนักงานคนนั้นประหลาดใจมาก จนขณะที่ข้าพเจ้ากำลังกลับ ข้าพเจ้าเห็นเขาพูดกับพนักงานอีกคนว่า ไม่อยากจะเชื่อจริงๆเลย ว่าจะมีคน ยอมเอากระเป๋ามาคืน คนทั่วไปนะนะ อยากจะเห็นพระเจ้าในชีวิตจริงซึ่ง พระองค์ก็จะปรากฏนะคะปรารถนาจะทำงานผ่านชีวิตของลูกๆของพระองค์ พี่น้องคะดังนั้นอย่าให้ ซาตานวิญญาณชั่ว มาลวงเรา ในเรื่องของการฟังเสียงของพระเจ้า จงรู้จักพระเจ้า จงรู้จัก พระลักษณะของพระองค์ แล้วเราเนี่ยแหละค่ะจะสามารถแยกแยะเสียงที่มาถึงเราได้ว่า เสียงใด เป็นเสียงพระเจ้าและเสียงไหนไม่ใช่ เสียงไหนเป็นเสียงของตัวคุณเอง และเสียงใดที่มาจากมารซาตาน แยกให้ดีนะคะพี่น้อง เสียงไหนมาจากพระเจ้า เสียงไหนมาจากตัวคุณเอง และเสียงไหน มาจากมารซาตาน พระเยซูบอกว่าเราทุกคนมีหูที่จะฟัง แต่ว่า หูหนวก มีตาที่จะมองเห็น แต่ว่ามันบอดนะในมัทธิวบทที่สิบสามข้อเก้าถึงสิบหก พระเจ้าไม่ได้พูดถึงหูฝ่ายกาย แต่หมายถึงหูฝ่ายวิญญาณ ที่เราได้รับตอนที่บังเกิดใหม่เข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า หูฝ่ายวิญญาณของเราถูกปรับขึ้นให้ตรงกับเสียงของพระเจ้าเอาไว้แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีท่าทีที่สงบ แล้วก็ท่าทีแห่งความคาดหวัง เราจึงจะสามารถฟังเสียงของพระเจ้าได้ ตัวอย่างของการมีท่าทีที่พร้อมจะฟังเสียงพระเจ้าจะเกิดขึ้นในเรื่องของสภาพแวดล้อมทั่วไป เช่น ตอนที่ข้าพเจ้ากับ นะคู่ชีวิตนั้นได้ลองวางแผนคร่าวๆว่าจะออกไปเที่ยวกันวันหยุดในช่วงสุดสัปดาห์ ถ้าสิ่งที่เราทำกัน มันจะต้องอาศัยอากาศดี เราก็จะต้องคอยฟังพยากรณ์อากาศ ตอนช่วงสุดสัปดาห์ แต่ถ้าเราไม่อยากออกไปที่ไหนเลย เราก็ไม่ค่อยจะสนใจฟังพยากรณ์อากาศกันนักหรอก แต่ตอนที่เราต้องการข่าวสาร เราจะพยายามปรับหูของเราให้ตรงกับข้อมูลที่เราต้องการ เราอาจจะไม่รู้แน่ชัดว่า รายการอากาศจะมาตอนไหน เราจึงเปิดวิทยุไว้ เผื่อว่าจะเจอกับการพยากรณ์อากาศตอนเช้า เราสองคนอาจจะยุ่งอยู่กับการทำสิ่งต่างๆทั่วบ้าน แต่เราก็คงยังเงี่ยหูฟัง รายการอากาศอยู่ดี พอได้ยินอะไรที่เกี่ยวกับอากาศหน่อยนึง เราก็จะรีบละจากงานที่ทำอยู่ เพื่อจะมาฟังรายการวิทยุอันนั้นทันที เราจึงควรฟังเสียงของพระเจ้าด้วยลักษณะความคาดหวังแบบนี้ เหมือนกับว่าพระเจ้าอยากจะบอกข้อมูลข่าวสารที่สำคัญอย่างยิ่ง และจะมีผล ต่อแผนงานที่เรากำลังเตรียมการกันอยู่ เมื่อมีคนมาขอให้ข้าพเจ้าอธิษฐานเผื่อ ข้าพเจ้าไม่เพียงแค่คอยฟัง เขาด้วยหูฝ่ายวิญญาณฝ่ายร่างกายเท่านั้น แต่ข้าพเจ้าจะต้องฟังด้วยหูฝ่ายวิญญาณด้วย ข้าพเจ้าจะฟังให้ได้ยินเลยว่า พระเจ้ากำลังบอกให้ข้าพเจ้าอธิษฐานเผื่อเรื่องอะไรอย่างไร หลายครั้ง คนเหล่านั้น ไม่ได้เล่าเรื่องข้าพเจ้าฟังทั้งหมดหรอก บางที ข้าพเจ้าไม่รู้เรื่องราวของพวกเขาเลยก็มี พระเจ้าทรงล่วงรู้ทุกเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ดังนั้นพระเจ้าจึงอยากจะฝึกให้เรามีท่าทีที่พร้อม ที่จะฟังเสียงของพระเจ้า เราต้องคอยฝึกฝนเสมอ เพื่อให้ตัวเองมีหูที่พร้อมจะฟังเสียงของพระเจ้าได้ เพราะเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นได้เองโดยธรรมชาตินะคะจำเอาไว้ เราจะต้องสร้างบรรยากาศ ความคาดหวังแบบว่า โอ้พระองค์เจ้าข้า ลูกรอฟังเสียงพระองค์อยู่ ถ้าพระองค์ไม่ชอบในสิ่งที่ลูกกำลังทำ โปรดเมตตาลูกด้วย ลูกรอฟังอยู่ค่ะ ในระหว่างการประชุมใหญ่ของเราเห็นได้ชัดว่าผู้นำนมัสการ และนักดนตรีของเราเขากำลังฟังเสียง พระเจ้าอยู่ ฟังเสียงพระเจ้าไหมคะ พวกเขาจึงเลือกใช้เพลงที่มันเสริมวจนะที่พระเจ้าบอกให้ข้าพเจ้าแบ่งปันได้อย่างลงตัว ข้าพเจ้าจึงรู้สึกขอบพระคุณพระเจ้า ที่ได้ทำงานร่วมกับกลุ่มคนที่รู้จัก จะฟังเสียงของพระองค์ และให้พระวิญญาณของพระองค์มาทรงนำเพราะหลายครั้ง ข้าพเจ้าแทบจะไม่มีเวลาประสานงานกับการเลือกเพลงไว้ล่วงหน้าเลย เมื่อพระเจ้ารับรองถ้อยคำของพระองค์ ผ่านมาทางหลายคนพร้อมๆกัน มันทำให้เราเกิดความเชื่อขึ้นมาได้ค่ะว่า เราได้ยินและรู้จักเสียงของพระเจ้าจริงๆพี่น้องคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ฝ่ายไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าท่านเป็นคนที่นำนมัสการและนักดนตรี ท่านควรจะต้องฝึกให้หูท่านเนี่ย ได้ยินเสียงพระเจ้าจริงๆเพื่อท่านจะทำงานประสานและสอดคล้องไปกับการเสริมในการสอนพระวจนะในการเทศนาในครั้งนั้นๆด้วยนะคะ นะคะพี่น้องวันนี้ฝึกค่ะ ฝึกหูของเราให้เชื่องนะคะในการที่จะพร้อมเสมอในการฟังเสียงพระเจ้าไม่ใช่แค่เวลาที่มีปัญหาเท่านั้นนะคะแต่ทุกเวลาที่พระเจ้าอยากจะพูดกับเราค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ